คือต่อให้เราไม่เอาเดรัจฉานวิชาเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเราเข้าถึงแก่นของธรรมมากกว่าผู้อื่นเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เกิดจากการที่ผมได้พยายามรวบรวมเอาหลายๆความคิดเห็นจากกลุ่มของ ลูกศิษย์ฆราวาสสอนธรรมบางท่านนะครับที่ผมได้มีโอกาสฟังแล้วก็ มีความคิดเห็นที่อยากจะชี้แจงในหลายๆประเด็นครับ ซึ่งผมก็ได้สรุปออกมาเป็นข้อๆขอเริ่มเลยแล้วกันครับ ประเด็นเรื่องเดรัจฉานวิชานะครับ หากท่านต้องการที่จะพูดถึงวิชาหรือว่าต้องการจะโจมตีพวกหมอดูหรือว่าคุณไสยไสยศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็ควรจะพูดถึงวิชาพวกนั้นไปเลยนะครับก็ไม่ควรใช้คำว่าเดรัจฉานวิชานะครับเพราะว่า มันมีแต่จะยิ่งทำให้คนอื่นเขารู้ว่าท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ เพราะว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ยมันเป็นเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่ามันเป็นวิชาทางโลกที่ เยอะมากๆครับมีทั้ง วิชาคำนวณประมวลแต่งกาบ แล้วก็วิชาเกี่ยวกับการแพทย์ต่างๆนะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ ชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่แทบตั้งแต่เกิดจนตายเลยครับ ดังนั้นพวกวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยก็ที่เราใช้ทำมาหากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็เป็นเดรัจฉานวิชาหมดเลยนะครับดังนั้นก็ ไม่ควรจะใช้คำว่าเดรัจฉานวิชาเอามาโจมตีพวก โหราศาสตร์ไสยศาสตร์หมอดูอะไรพวกนี้ครับคือถ้าท่านจะ ไปโจมตีวิชาพวกนี้ท่านก็พูดถึงวิชาพวกนี้ไปเลยครับอย่างเช่นหมอดู ไสยศาสตร์อะไรพวกนี้มันไม่ดีอย่างไรท่านก็พูดแบบนั้นไปเลยครับไม่ควรจะใช้คำว่าเดรัจฉานวิชาครับ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับคือสิ่งที่ขวางการบรรลุมรรคผลเนี่ยหลายๆท่านมักพูดเหมือนกับว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ย มันคือสิ่งเดียวที่ขวางการบรรลุมรรคผลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันขวางการบรรลุมรรคผลจริงๆมันคือ โลภะโทสะและก็โมหะที่อยู่ภายในตนเท่านั้นครับ ไอเดรัจฉานวิชาเนี่ยมันเหมือนเป็นปัจจัยภายนอกครับซึ่งมันไม่เกี่ยวครับว่าจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับวิชาพวกนี้ครับ จึงไม่ควรไปให้ความสำคัญขนาดนั้นครับ พูดถึงเรื่องของโลภะโทสะโมหะเนี่ย เราลองนึกเอาง่ายๆนะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เราทานข้าวเนี่ย เรายังเลือกทานของที่มันถูกปากใช่ไหมครับเวลามีคนชมเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีแล้วก็เวลามีคนว่ากล่าวตำหนิติเตียนเราก็จะอ่อนไหวรู้สึกลบไปกับคำเหล่านั้นนะครับตรงนี้มันก็เป็นเหมือนบททดสอบจิตใจของเราระดับหนึ่งครับว่า เรากำลังอยู่ในจุดไหน คือต่อให้เราไม่เอาเดรัจฉานวิชาเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเราเข้าถึงแก่นของธรรมมากกว่าผู้อื่นเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับสมมุติว่าผมเป็นคนที่ไม่หลงงมงายแล้วก็ไม่เอาเดรัจฉานวิชาใดๆเลยเนี่ยนะครับแล้วพอดีผมผ่านไปเห็นคนที่กำลัง กราบไหว้บูชาพวก สัตว์ที่พิการนะครับที่มีลักษณะที่ผิดปกติเนี่ย ผมก็มองว่าคนพวกนี้กำลังงมงายแล้วก็ผมอาจจะ พูดถึงเขาในเชิงลบหลู่ดูหมิ่นนะครับอย่างเช่นว่า บอกว่าเขาโง่หรือว่าปัญญาอ่อนอะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งมันก็เท่ากับว่าผมเนี่ยก็จะผิดในเรื่องของสัมมาวาจาไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ ส่วนคนที่กราบไหว้บูชาพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะผิดในเรื่องของสัมมาทิฏฐิครับ ซึ่งเมื่อเรามาพิจารณาตัวเราเองดูดีๆนะครับก็เท่ากับว่า คนอื่นเขาผิด เรื่องสัมมาทิฏฐิตัวเราเองก็จะผิดเรื่องของสัมมาวาจาครับซึ่งมันก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ผิดกันคนละข้อนะครับ ซึ่งมันก็แปลว่า เรากับเขาก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยครับก็ผิดกันคนละอย่างแค่นั้นเองครับ แต่ว่านะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับคือ การที่เราไม่มีสัมมาวาจาเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราผิดแค่เรื่องสัมมาวาจาอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะผิดในเรื่องของสัมมาทิฏฐิอีกด้วยครับเพราะว่าการไม่ยึดถือสัมมาวาจาเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเรา ไม่รู้ชัดซึ่งอกุศลและรากเหง้าของอกุศล ยังไม่รู้ชัดซึ่งกุศลและรากเหง้าของกุศลครับตามหลักของสัมมาทิฏฐินั่นเองครับ จึงทำให้เราไม่ได้ พยายามละหรือว่าพยายามงดเว้นการพูดส่อเสียดนั่นเองครับ ดังนั้นแม้เราจะรู้ธรรมะเยอะกว่าผู้อื่นนะครับแต่เมื่อเราไปลบหลู่ดูหมิ่นคนที่กำลังหลงผิดเนี่ย เราจึงไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิอยู่เลยครับ ดังนั้นไปไปมาๆเนี่ยเราเองนั่นแหละครับที่จะแย่กว่าเขานะครับ ประเด็นต่อมานะครับเรื่องที่ว่าฆราวาสสอนธรรมสอนเก่งสามารถจูงใจคนให้เข้าถึงธรรมะได้ดีกว่าพระ แล้วทำไมถึง มีคนพยายามขัดขวาง คือตรงนี้ผมอธิบายอย่างนี้นะครับข้อหนึ่งนะครับ จริงๆมันไม่ได้มีใครอยากจะขัดขวางเลยครับเขาแค่ต้องการให้คำสอนเนี่ยมันถูกต้องตรงตามพระไตรปิฎกอย่างแท้จริงก็เท่านั้นเองครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยท่านที่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกอย่างถ่องแท้ อย่างเช่นดร.ณัฐท่านก็ได้ออกมาพูดไปแล้วครับว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ สองนะครับคือแม้ว่าฆราวาสสอนธรรมเนี่ยจะสอนดีสอนเก่ง จะมีความสามารถในการชักจูงผู้คนให้เข้าใจธรรมะได้ ค่อนข้างดีแล้วก็ได้จำนวนมากๆเนี่ย แต่ขณะเดียวกันในไลฟ์สดท่านก็ได้แสดงถึงการใช้ถ้อยคำอันมีลักษณะที่ หยาบคายแล้วก็ด่าทอผู้อื่นอย่างเป็นอาจินนะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆท่านก็แย้งว่า คนฟังรู้จักแยกแยะได้รู้ว่าสิ่งไหนควรจะ นำมาใช้สิ่งไหนไม่ควรเอามาใช้ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะแยกแยะได้แบบนั้นนะครับ เพราะถ้าแยกแยะได้เนี่ยก็คงไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสอนหรือมาชี้แนะกันแล้วล่ะครับ มีตัวอย่างครับ หลายๆ ครั้งที่เกมออนไลน์หรือว่าสื่อบางชนิดอย่างละครหรือภาพยนตร์เนี่ย ต้องตกเป็นจำเลยของสังคม เพราะว่าเด็กที่เสพสื่อเหล่านั้นแล้วเขาแยกแยะไม่ได้ จึงเอามาเป็นตัวอย่างครับ สุดท้ายก็ไปก่ออาชญากรรมครับ ก็นี่ครับที่เป็นตัวอย่างเล็กๆของอิทธิพล สื่อที่มีต่อสังคมนะครับ นี่ขนาด รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ดีก็ยังเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยครับ แล้วถ้าคนซึ่งผู้คนเคารพนับถือระดับเป็นอาจารย์สอนธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยกระทำสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างเช่น พูดคำหยาบ พูดด่าทอหรือว่าแช่งชักหักกระดูกผู้อื่นประจำเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่พากันเข้าใจ ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไปหมดหรอครับ แล้วสังคมจะเป็นยังไงต่อครับ นี่ผมหมายถึงคนที่แยกแยะไม่ได้นะครับ ไม่ได้หมายถึงทุกคน แล้วก็เห็นหลายๆท่านชอบพูดประมาณว่า ถ้าคิดว่าฆราวาสสอนธรรมนั้นสอนไม่ถูกสอนไม่ดีก็ลองออกมาสอนแข่งกับเขาไปเลย แล้วมาวัดกันดูว่า ผู้คนจะฟังใครมากกว่ากัน อะไรทำนองนี้ครับ คือผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์หลาย ๆ ท่านก็สอนกันอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีพระสอนธรรมฆราวาสจึงต้องออกมาสอน คือคำกล่าวนี้มันก็เหมือนเป็นการทึกทักเอาเองครับว่าสิ่งที่ตัวเองไม่รู้หรือไม่เคยเห็นเนี่ย คิดว่ามันไม่มีอยู่จริงครับ ซึ่งมันเป็นแนวคิดที่ผิดครับ และผมก็กล้าพูดได้เลยครับว่าลูกศิษย์ของพระสงฆ์เหล่านั้นเนี่ย รวมๆกันแล้วจำนวนก็คงยังไม่ถึงครึ่งของลูกศิษย์ฆราวาสสอนธรรมเลยครับ แล้วแบบนี้ถ้าใช้ตรรกะที่ว่าใครสอนแล้วมีคนฟังมากกว่าเนี่ย ก็จะแปลว่าคนนั้นสอนดีกว่า หรือสอนเก่งกว่า ซึ่งมันก็เท่ากับว่า หลวงพ่อหลาย ๆ ท่านเนี่ย ก็สอนไม่ดีสอนไม่เก่งเท่าฆราวาสสอนธรรมใช่ไหมครับ ท่านแน่ใจแล้วเหรอครับว่าตรรกะแบบนี้มันใช้ได้กับกรณีอย่างนี้ครับ ก็ลองคิดกันดูง่ายๆนะครับ อย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยเวลาสื่อนำเสนอข่าวต่างๆเนี่ยถ้าเป็นข่าวที่ไม่ดีเนี่ย เรตติ้งก็จะค่อนข้างสูง แต่เวลาสื่อนำเสนอข่าวในทางที่ดีๆเนี่ยผู้คนกลับไม่ค่อยสนใจกัน ดังนั้นเรื่องจำนวนคนเนี่ยมันใช้วัดความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกับ mangwaokham ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ